สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เฮียจะมาแจ้งข่าวบอกกล่าวกันนะครับ ว่าตอนนี้ poco นะครับกำลังจะเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ สอง รุ่นนะครับ เป็น global ทั้ง สอง รุ่นแล้วก็คาดว่าจะเข้าประเทศไทยแน่นอนนะครับ เป็น Poco F สี่ นะครับ ห้าจี นะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็น เอฟ สี่ GT ถูกไหมครับ Snap แปด Gen หนึ่ง ถูกไหมครับ ตัวท็อป ตัวนี้จะเป็น เอฟ สี่ นะครับ ห้าจี นะครับ ซี พี ยู เป็น Snap แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ อ่า หน้าจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เป็น AMOLED แอล อี ดี หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่าน อ่านถูกขออภัย ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังจะเป็น หกสิบสี่ ล้าน เพิ่มมาให้คือเป็น โอ ไอ เอส นะครับ มีการสั่นในตัวนะครับ แล้วก็ตัวของ ยู เอฟ เอฟ นะครับ หน่วยความจำจะเป็น สามจุดหนึ่ง นะครับ ในส่วนของ อ่า แรมให้มาถึง สิบสอง ความจุ สองห้าหก ตัวนี้เหมือนจะเพิ่ม เอส ดี card ไม่ได้นะครับ ราคาที่เขาคาดกันไว้น่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท โดยประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาให้มันดูแบบว้าวนะครับ นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู เป็นตัวเดียวกันนะครับ ไม่ได้เอา แปดแปดแปด มาเป็น แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วตัวถัดไปจะเป็นตัวของ Poco X สี่ นะครับ เอ็กซ์ สี่ GT นะครับ ตัวนี้เฮียคิดว่าแน่นอนเขามีสเปคหลุดมาแล้ว เป็น Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกับ Vivo X แปดสิบ นะ ไม่แน่ใจน่าจะใช่นะครับ จอเป็นจอเหมือนเดิม เป็นจอ แอล ซี ดี Full เอช ดี นะครับ เป็น แอล ซี ดี เหมือนตัวของ เอ็กซ์ สาม GT เฮียว่า เอ็กซ์ สาม GT โคตรคุ้ม ตัวนี้เหมือนเดิมตัวชาร์จน่าจะเป็น หกสิบ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ Android สิบสอง อ่า โดยแรมจะเป็น แปดทับสอง เป็นแรม แปด นะครับ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก แต่ไอตัวหน้าจอเนี้ย แอล ซี ดี เนี่ยจะกำลัง อ่า ตัวของ เฮิร์ตซ์เนี่ยจะให้มาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวร่างเดียวกับตัวของ Redmi Note สิบเอ็ด ที Pro ที่เมืองจีนนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่เปลี่ยน ราคาน่าจะถูกกว่าของ เอฟ สี่ ไม่แน่ตัวนี้อาจจะมาที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ได้นะครับ เพราะว่าในราคาตอนนั้นที่ เอ็กซ์ สาม เปิดตัวเนี่ย เก้าพัน นะครับ หรืออาจจะราคาอาจจะมาไล่เลี่ยกัน เพราะว่าเป็นได้ตัวของ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ อ่ะ จบรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะครับ ใครกำลังหามือถืออยู่ก็อาจจะลองรอนิดนึง เพราะว่ามา ยี่สิบสาม ไม่แน่ใจว่าขายเลยไหม ก็อาจจะมีพวก อ่า ราคามีของแถมอะไรเพิ่มเติมลองหาดูนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ